สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ก็พบกับเราเช่นเคยในรายการ
ปุ่นหน่อยปล่อยข่าวค่ะ
ก็ปล่อยข่าววันนี้ก็วันจันทร์ที่2 พฤศจิกายน
ค่ะ ค่ะ
ก็
อีก2 เดือนเองนะคะคุณพี่
อีก2 เดือนใช่ไหมคะก็
อืม
แหม พูดแล้วก็แป๊บๆนะปีหนึ่งปีหนึ่ง
ใช่ค่ะ
เป็น จะบอกว่าถึงแม้มันจะยังไม่ครบ12เดือน อันนี้ก็10เดือน
ค่ะ
ก็เป็น10เดือนที่มีความเหนื่อย มีการต่อสู้ของทุกภาคธุรกิจ รวมทั้งประชาชนที่หาเช้ากินค่ำด้วย
อือฮึ ค่ะ
ในส่วนของอสังหาเองก็ต้องบอกว่า ทุกคน ดิ้นและก็ต่อสู้ในช่วงต้นปี
ค่ะ อือฮึ
มาจนถึงปัจจุบันก็เจอโควิด
ค่ะ อือฮึ
ยังไม่ได้สางซา
อือฮึ
ก็มาช่วงโค้งสุดท้ายของปี ก็มาเจอปัญหา
ค่ะ อือฮึ
การเมืองมีการชุมนุม ขับไล่เนาะถือว่าขับไล่ได้ แล้วก็
อืม
นายกรัฐมนตรีก็อยากจะมีการปรับเปลี่ยนอะไรก็มีการ ว่ากันไปตามในเรื่องของปัญหาของการเมือง แต่ในส่วนของฝากฝั่งผู้ประกอบการอสังหาริมทรัพย์เอง ก็มีการพูดถึง เหตุการณ์ความวุ่นวายที่เกิดขึ้นอยู่เหมือนกันว่า
ค่ะ
ถ้าเกิดว่ามีการลากยาวไปจนถึงปีหน้าเนี่ย
อืม
ก็ เศรษฐกิจธุรกิจนี่เหวเข้าไปเลย
ก็แย่ ก็บางคนก็บอกว่านู่นแหละกว่าจะผงกหัวได้อะปี
จ้ะ
2565 เลยค่ะคุณพี่
ก็
อืม
65นี้ไม่เขามองว่าไม่มีปัญหาการเมืองนะ
ค่ะ
อันนี้ก็คือกับเฉพาะโควิด
อันนี้มันเป็นเหตุการณ์ที่เราคาดการณ์อนาคตไม่ได้เลย
ใช่ใช่อันนี้คือปี65ก็มองว่าไม่ตอนที่พูดกันก็คือไม่มีปัญหาด้านการเมืองก็มาเข้ามาเป็นปัจจัยหนึ่ง
อืม อืม ค่ะ อืม อือฮึ
ปัจจัยเสี่ยงหนึ่งแต่พอ มีในเรื่องของการเมืองเข้ามาเนี่ย มันก็ยิ่งกดทับเข้าไปหนักเข้าไปอีกแต่
มันเป็นปัจจัยนอกเหนือการควบคุมอืม
ใช่อันนี้เป็นปัจจัยภายในประเทศและถ้าไม่ให้จบภายในสิ้นปีนี้เนี่ย
อืม ค่ะ อืม
จบหมายความว่ามานั่งคุยกัน
อืม
หาทางออกร่วมกันทั้งสองฝ่ายทั้งฝ่ายที่ประชาชนกลุ่มที่ไม่
อือฮึ
เอารัฐบาลชุดปัจจุบัน
อืม อือฮึ
กับรัฐบาลเองก็ต้องหาทางร่วมกันถอยคนละก้าวอย่างที่ว่าเนี่ยก็ขอให้ถอยกันจริงๆ
อือฮึ
เข้าใจผลเอาผลประโยชน์ของประเทศชาติเป็นที่ตั้ง
อือฮึ
ในมุมของภาคอสังหาเองก็ อย่างที่บอกกันว่าไม่ว่าจะปัจจัยลบจากภายในประเทศและปัจจัยภายนอกประเทศเนี่ยสิ่งหนึ่งที่เขาจะต้องทำคือในเรื่องของ cash flow
ค่ะ
กระแสเงินสดนะน้องนะแล้ว
ต้องเก็บ ต้องกักตุนไว้ให้ได้มากที่สุดอืม
ใช่ใช่ อย่าง พยายามตัดขายทรัพย์สินบางอย่าง ที่หรือจะหุ้นบางอย่างหรือจะมีการระดมทุนผ่านช่องทางอื่นๆ
อือฮึ อืม
อย่างล่าสุดเองของ Property Perfect เอง
ค่ะ
ก็ขายที่ดินมาตลอดละในการตรงจุดนี้ก็คือเยอะเหลือเกินนะที่ดิน Property
ค่ะ อืม อือฮึ เฉือนเนื้อยอมเฉือนเนื้อ
ใช่แล้วก็จะมีการขายหุ้น
ค่ะ
Royal Orchid ในส่วนของโรงแรม
อือฮึ อืม
แล้วก็ที่ดินที่จะสองแปลงอย่างคุณชายนิดผู้บริหารของ Property Perfect ก็บอกว่ารัชดาที่ดินรัชดาแล้วก็ที่ดินตรงรามอินทรา
อือฮึ อือฮึ
สองทรัพย์สินสามชิ้นนี้เนี่ยถ้าขายได้ก็จะเกือบ10,000 ล้านบาททีเดียว
ค่ะ
นะคะอันนี้ก็เป็นเรื่องของกระแสเงินสด
อืม อือฮึ
แต่ในส่วนของการพอมีปัญหาด้านการเมืองเข้ามาเป็นปัจจัยเนี่ย ก็ถามนักลงทุนต่างประเทศเหมือนกันนะรวมทั้งของคนไทยเองที่มีพันธมิตรต่างประเทศว่า
ค่ะ อืม
สิ่งที่ กังวลของนักลงทุนต่างประเทศเนี่ยเขากังวลอะไรมากน้อยแค่ไหนยังไง
ค่ะ
หน้าจออาจจะบอกว่าการเมือง
อือฮึ
ก็ถือว่าเป็นเรื่องปกติก็ไม่ได้กระทบก็ยังเดินหน้าการลงทุนไปแต่ถามว่าบางคนเองก็นักน้องเห็นก็บอกว่าก็กังวลอยู่เหมือนกันกระทบบ้างนะคะอย่างฮ่องกงแลนด์ที่ร่วมกับ
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
Property Perfect ก็ลงทุนอย่างต่อเนื่อง
อือฮึ
แล้วก็ยังเดินหน้ากันในโครงการบ้านหรู
ค่ะ
นะคะอันนี้ก็คือในเรื่องของการลงทุน
อืม เขาร่วมทุนกับในหลาย developer นะฮ่องกงแลนด์ไม่ใช่แค่
ใช่ใช่
Perfect อย่างเดียวนะคะ
ก็เห็นมี
อืมสิงห์
สิงห์ด้วยแล้วก็ของใครอีกน้อง
ค่ะ กลุ่มเซ็นทรัลไงพี่อืมค่ะอือฮึ
กลุ่มเซ็นทรัลอีกนะ ก็มีการลงทุนกันถ้าพูดถึงเรื่องของต่างชาติเอง
อือฮึ
อย่างคนมีเงินอ่ะพี่ว่ายังไงเสียเรื่องของ property เรื่องของการลงทุนหามา asset ในประเทศไทยเป็นประเทศเดียวที่มีการจัดการในเรื่องของโควิดได้ดีอันนี้ต้องชื่นชมเนาะอันนี้
ค่ะ อือฮึ อือฮึ คือมันขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่งแล้ว
ใช่
อือฮึ
อันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดี
ก็คือหลายๆคนก็พูดเป็นเสียงเดียวกันนะว่าคือมันทำให้ต่างชาติอะ
จ้ะ อืม
เริ่มมองประเทศไทย
อือฮึ
เพื่อในการซื้ออสังหาริมทรัพย์ไว้ครอบครองเพื่อเป็นบ้านหลังที่สองของเขานะคะ
จ้ะ อันนี้ก็
อืม
ว่าไปในเรื่องของการลงทุนก็ต้องจับตาดูว่า
อือฮึ ค่ะ
ปีหน้าจะเป็นยังไงแต่ที่แน่ๆต่างชาติเองก็ยังลงทุนในเมืองไทยอยู่
อือฮึ ค่ะ
อืม
อืม ก็อย่างของล่าสุดเป็นกลุ่มฮ่องกงเหมือนกันพี่แต่ไม่ใช่ฮ่องกงแลนด์
จ้ะ ไม่ใช่ฮ่องกงแลนด์
ค่ะก็ล่าสุดก็มีการเปิดตัวโปรเจกต์ใหม่
อือฮึ
ที่เกาะช้างก็คือกลุ่มนี้ก็คือคุณเอ็ดเวิร์ดคอกวาชีนะคะ
ค่ะ อือฮึ
คือเป็นกรรมการผู้จัดการบริษัท Norcal Venture Capital จำกัดนะคะ
ค่ะ อือฮึ
เป็นนักธุรกิจชาวฮ่องกงนะคะคือเขาดำเนินธุรกิจในหลากหลายประเภทเลยแล้วก็มีเม็ดเงินทุนที่หนามากเห็นว่าเป็นพวก
อืม ค่ะ
fund ด้วยนะคะแล้วก็
อืม
ลงทุนมาแล้วนะคะ4ประเทศรวมทั้งประเทศไทยก็คือฮ่องกงเวียดนามจีนแล้วก็ไทยเราเป็นประเทศที่ 3นะคะเขาบอกว่าประเทศไทยอะความจริงอะยังไม่ความจริงแล้วยังไม่ใช่เป้าหมายเขานะ
ค่ะ อืม ค่ะ เอาเหรอ
เดิมอะเขาจะไปลงทุนที่มาลดีฟ
อืม
แล้วทีนี้รู้สึกว่ามีปัญหาการขัดแย้งกับ กลุ่มผู้ร่วมทุน
อ๋อ
ก็เลยปรับเปลี่ยนเป้าหมายใหม่ก็เผอิญ
อืม
ได้มาท่องเที่ยวเมืองไทยโดยเฉพาะที่เกาะช้างเขาเลยมีความชื่นชอบธรรมชาติที่เกาะช้างมากนะคะแม้ว่าที่ผ่านมาเนี่ยจะมี
อันนะ อือฮะ อืมฮึ
คนเตือนเขานะ ว่าเฮ้ย มาลงทุนเกาะช้างเนี่ยมันเสี่ยงนะเพราะมันไกลจากกรุงเทพเยอะเลย
จ้ะ อืม
นะ developer ไม่ค่อยมีใครไป นะส่วนใหญ่ก็จะเป็นฝรั่งด้วยกันทำขายฝรั่งด้วยกันไม่กี่ unit
ค่ะ
นะคะแต่มันเป็น big project เนี่ยไม่มีใครทำ
อืมฮึ
นะคะแต่เขาก็บอกว่าเขานี่แหละจะทำเขาไม่ใช่ใหญ่ในนั้นแต่เขาก็จะทำโครงการที่ยิ่งใหญ่ให้ดูนะคะ
อืมฮึ
แล้วก็เงินทุนนี่ ของตัวเองล้วนๆนะคะเราก็บอกคือจะพลิกวิกฤตเพราะมันมีโควิดด้วยใช่ไหมโควิด -19 แล้วก็ความเสี่ยงในด้านการลงทุนเขาบอกว่าเขาจะพลิกวิกฤตทั้งหมดอ่ะให้เป็นโอกาส
อืมค่ะ ค่ะ ค่ะ อืม
นะคะเขาบอกว่าแรกๆก็ได้รับการต่อต้านจากคนในพื้นที่นะแต่ว่าได้มีการประชาพิจารณ์แล้วได้มีการจับเข่าคุยกัน
ค่ะ อืม
ชาวบ้านเห็นพ้องด้วยโอเคเพราะว่าเขายังมีความ
ค่ะ
เรื่องการอนุรักษ์ธรรมชาติสูงก็เลยโอเคเลยเป็น
ค่ะ
ที่มาของการก่อตั้งบริษัท Aquarius International Development ขึ้นมานะคะ
อือฮึ
เพื่อพัฒนาโครงการ Aquarius Residences and Resort ที่เกาะช้างนะคะ
ค่ะ
เขาแบ่งโครงการเนี่ยเป็น3เฟสด้วยกันนะคะมูลค่าโครงการเนี่ยประมาณ 8,000 ล้านบาทนะคะโดยเฟสแรกเนี่ยจะเป็นการพัฒนาของ รีสอร์ทระดับ 6 ดาวนะคะภายใต้แบรนด์ The JD Aquarius เกาะช้างนะคะโรงแรมระดับ 200 ห้องพักแล้วก็วิลล่าเนี่ย54
อืม
หลังนะคะซึ่งตรงนี้เขาได้ดึง
ค่ะ
chain จากสิงคโปร์มานะคะเป็นใช้ General Hotel Management นะคะ เข้ามาบริหารนะคะซึ่งตรงนี้ของทางกลุ่มเนี้ยกลุ่มฮ่องกงเนี่ยเขาลงทุนเองเลย 100% นะคะ ก็คาดว่าตรงนี้จะเปิดให้บริการได้ในปี 2566 นะคะ ส่วนอีกเฟส 1 เฟส 2 นะคะ ตรงนี้จะเป็นการ developer เป็นการ develop พัฒนาที่ดินพัฒนาเป็นที่อยู่อาศัย
อือฮึ ค่ะ
ตรงนี้เป็นการ joint venture กับเจ้าของที่ดินซึ่งเป็นคนในพื้นที่นะคะเอาที่ดินตรงนี้มาพัฒนา
อืม ค่ะ
เป็นที่อยู่อาศัยโดยทาง เจ้าของที่ดินก็ถือหุ้นตามสัดส่วนตามกฎหมายนะคะ 51-49 นะคะพัฒนาใน 2 รูปแบบก็คือ Pool Villa Residences นะคะแล้วก็ ตรงนี้มี 23 หลังนะคะหลังหนึ่งก็ไซส์ใหญ่อยู่เหมือนกันนะคะ 1-2 ไร่เลยนะคะราคาตั้งแต่ 41ถึง100 ล้านบาทนะคะ
อืม
ส่วนที่ 2 ก็จะเป็นคอนโดมิเนียม Residences นะคะ สูง 3 ชั้น 7 อาคารนะคะ มี 99 ยูนิตนะคะ
อืม
ราคาเริ่มต้นที่ 8 ถึง 40 ล้านบาท
อืมค่ะ
นะคะ ตรงนี้เขาเปิดเซลล์กันแล้วเลยละแต่ยังไม่เปิด presale เขาบอกเขาจะเปิด presale เมษายนปีหน้านะคะ
ค่ะ
ส่วนเฟสที่ 3 เนี่ยก็จะเป็นที่อยู่อาศัยระดับ luxury เหมือนกันนะคะ แต่ว่า จะมีพื้นที่ใช้สอยที่เล็กกว่านะคะ แต่ว่า จะมีจำนวนยูนิตที่มากขึ้นตรงนี้เขาขออุบไว้ก่อนรายละเอียดเนี่ยนะคะ แต่ว่าเท่านั้นยังไม่พอนะคะคุณพี่ในเรื่องของการลงทุนของกลุ่มฮ่องกงกลุ่มเนี้ยเขาบอกว่ายังมีการลงทุนในส่วนของ
จ้ะ
AQ Venture ด้วย ซึ่งเป็นธุรกิจเรือยอชต์สุดหรูเนี่ยนะคะ ซึ่งจะมีให้บริการที่เกาะช้างแล้วก็ภูเก็ต
อืม
ตรงนี้นะคะ ตรงนี้เขาก็เริ่มดำเนินการไปบ้างแล้ว แต่ว่าปีหน้ายังมีอีก2ธุรกิจที่จะเปิดนะคะก็คือ AQ Food and Beverage นะคะซึ่งเป็นร้านอาหารระดับ
ทุกอาหาร
high-end แล้วก็ธุรกิจจัดเลี้ยงนะคะ
อืม
ซึ่งเป็นร้านกูเม่นะคะระดับพรีเมียมเลยนะคะ ซึ่งไตรมาสเนี้ยไตรมาส4เนี่ยเปิดตัวที่โฮจิมินห์ที่เวียดนามนะคะแล้วส่วนกรุงเทพเราเนี่ยจะเปิดตัวไตรมาส1ปีหน้า
อืมค่ะ อืม
นะคะ ส่วนเซี่ยงไฮ้ประเทศจีนก็จะเปิดไตรมาส2ปีหน้าเหมือนกันนะคะ
ค่ะ
อีกธุรกิจคือจะเปิด aqbooking.com นะคะ ซึ่งจะเป็นการรวมองค์ประกอบทั้งหมดเข้ากันบนแพลตฟอร์มจองบริการ ทางด้านการท่องเที่ยวออนไลน์เลยนะคะ
ออนไลน์ โอ้
ซึ่งจะเปิดบริการในปีหน้าเช่นกันนะคะแต่ว่ารายละเอียดต่างๆเนี่ยเขาจะขออุบไว้ก่อน
ค่ะ อืมค่ะอันนี้ก็คือความเคลื่อนไหวทั้งในเรื่องของการลงทุนทั้งในส่วนของผู้ประกอบการคนไทยแล้วก็
ค่ะ ต่างชาติค่ะ
ต่างชาติต่างชาติเองก็จะมาทั้งในสองส่วนก็คือว่าเอาเงินมาลงทุนเองแล้วก็มาหาพันธมิตรที่เป็นเจ้าของ
อืม อือฮึ
landlord ในประเทศนะคะแล้วก็มาภายใต้แพลตฟอร์มที่ครบวงจร
ค่ะ ค่ะ
ทั้งเรื่องของการท่องเที่ยวแล้วก็เรื่องอาหารทุกอย่างไปหมดแล้วก็อยู่
อืม อืม
บนแพลตฟอร์มของ ยุคใหม่ก็คือในเรื่องของออนไลน์นะคะอันนี้ก็ต้องจับตาดูแต่สิ่งหนึ่งที่ขอฝากทิ้งท้ายไว้นิดนึงว่า
ค่ะ อือฮึ
กลุ่มผู้ประกอบการอสังหาโดยเฉพาะตลาดคอนโดเนี่ยที่มีการขาย การันตียิวการันตีผลตอบแทนเนี่ยณปัจจุบัน
ค่ะ ค่ะ
ต่างชาติ กลุ่มลูกค้าต่างชาติมาเช่ามันก็ลดลงและเป็น
อืม อืม
demand ของคนไทยโดยเฉพาะคนเช่าโดยเฉพาะราคา
อืม ค่ะ
ก็ต้องลดลงมาและก็สิ่งสำคัญก็คือว่าณวันนี้เนี่ย
ค่ะ
หาเอเย่น หาแพลตฟอร์มใหม่ๆเพื่อที่จะให้มันสอดคล้องกับการขายกับลูกค้าว่าการันตียิว
อืม ค่ะ
หาผลตอบแทนมาให้อันนี้คือเป็นอีกหนึ่งที่มีการแข่งขันกันสูงแล้วก็เป็นการดิ้นและหาทางออกของผู้ประกอบการอสังหาริมทรัพย์โดยเฉพาะตลาดคอนโดในเรื่องของการขายเป็นแพ็กเกจในเรื่องของการันตีผลตอบแทนให้กับนักลงทุนนะคะอันนี้ก็คือสิ่งหนึ่งที่จะมีความเคลื่อนไหวให้เห็นอย่างชัดเจนนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
วันนี้ก็เวลาหมดเวลาเราสองคนพี่น้อง
ค่ะ ค่ะ
จากปุ่นหน่อยปล่อยข่าวขอลาคุณผู้ชมไปก่อนวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ